ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn เรียนที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย จบแล้วมีงานทำ โอกาสและความสำเร็จจากการศึกษา การเรียนที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ได้จัดการศึกษาตามคู่มือหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มเป้าหมายในหน่วยทหาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ไม่เพียงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตามความสะดวกของตนเอง แต่ยังเป็นช่องทางที่ช่วยเตรียมความรู้ให้พร้อมสำหรับการทำงานหลังจากจบการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย มีหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจนถึงการพัฒนาทักษะเฉพาะด้าน การฝึกอาชีพที่ตรงความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการทำงานได้ทันที ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ไม่เพียงแต่เน้นการศึกษาเชิงทฤษฎี แต่ยังมีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการที่สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ ผู้เรียนที่จบจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย จะมีความรู้ทักษะ มีความสามารถที่นำไปใช้ในการทำงานได้ทันที ผู้เรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ยังได้รับการสนับสนุนและให้คำแนะนำด้านการหางานจากครูและที่ปรึกษา ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถหางานที่ตรงความสามารถและความสนใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย ยังมีการเชื่อมโยงกับสถานศึกษาต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสในการศึกษาหลังจากจบการศึกษา การเรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเลือกเวลาเรียนและรูปแบบการเรียนที่เหมาะสมกับตนเอง ทำให้สามารถเรียนควบคู่ไปกับการทำงาน และดูแลครอบครัวได้ การมีความยืดหยุ่นนี้ทำให้ผู้เรียนสามารถจัดการชีวิตและการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มีคุณค่านำไปสู่โอกาสและความสำเร็จจากการศึกษา
ผมไม่จบม หก ครับ แม่ผมหลอกผมให้มาเป็นทหารครับ กับผมนักเรียนนายสิบปิยวัฒน์วันแว่น เป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่ ยี่สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมเรียนไม่จบม หก ครับ แม่ผมหลอกผมให้มาเป็นทหาร เพราะว่าการสอบบรรจุนักเรียนนายสิบแบ่งเกณฑ์การรับเข้าเรียนพลทหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และพลเรือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจึงสมัครเป็นทหารผลัด สองหกหก ซึ่งตอนนั้นผมอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี ผมจึงสมัครทหารออนไลน์ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการสอบติดนักเรียนนายสิบต่อไปครับ ผมเรียนไม่จบม หก ครับ ผมก็เลยสมัครเป็นพลทหาร และนำเกรดมาเทียบโอนที่ก่อนที่ผมเลือกลง เพื่อที่จะนำวุฒิม หก ไปสมัครสอบนักเรียนนายสิบอีกด้วยครับ อยากทำหน้าที่ลูกผู้ชายอีกสักครั้งในการเป็นทหาร และการรับราชการทหาร เพื่อที่จะให้ครอบครัวของผมสบายใจ พ่อแม่ของผมภาคภูมิใจในตัวผม การรับราชการทหาร ยังมีเงินเดือนให้ใช้ และยังมีสิทธิสวัสดิการที่ดี เช่น ค่ารักษาพยาบาลให้กับพ่อแม่อีก และยังมีสวัสดิการอีกมากมายครับ